ตลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึก ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจ ไปเติมชีวิตให้ชีวา ไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you
สนับสนุนการเดินทางโดย ทิวมะพร้าวอ่าวปลารีสอร์ทโทร 032646277 0813718918
สวัสดีค่ะ อยู่กับเก่งกวิศราปัทมสูตรนะคะ ในรายการ Before You ค่ะ รายการที่จะเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวดีๆ ให้คุณเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ กว่า 2 สัปดาห์ที่แล้วค่ะ เก่งได้พาทุกคนไปท่องเที่ยวแล้วก็หาความรู้กันนะคะ ที่อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณว่ากอค่ะ ส่วนสัปดาห์นี้เก่งขอเปลี่ยนบรรยากาศการท่องเที่ยว แต่ว่ายังอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เมื่อพูดถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ หลายๆ คนก็คงนึกถึงสถานที่ขึ้นชื่อ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของที่นี่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสับปะรดแสนอร่อยนั่นเองค่ะ เมืองทองเนื้อก้าวมะพร้าวสับปะรด สวยสดหาดเขาถ้ำงามล้ำน้ำใจ เป็นคำขวัญประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าสับปะรดของที่นี่ต้องมีความโดดเด่น จนต้องนำมาประกอบเอาไว้ในคำขวัญของจังหวัดเลยทีเดียวค่ะ สับปะรดพันธุ์พื้นเมืองของที่นี่นะคะ มีเนื้อสีเหลือง กรอบฉ่ำแล้วก็รสชาติอมเปรี้ยวอมหวานถูกใจผู้บริโภคค่ะ นั่นก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมเจ้าสับปะรดเนี่ยถึงเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ชาวสวนเนี่ยก็นิยมปลูกกันมากเลยนะคะ ปัจจุบันมีพื้นที่การเพาะปลูกสับปะรดเนี่ยถึง 600,000 ไร่เลยละค่ะ
ตลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึก ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจ ไปเติมชีวิตให้ชีวา ไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you.
ด้วยพื้นที่เพาะปลูกที่มีมากกว่า 600,000 ไร่นี่เองค่ะทำให้ผลผลิตสับปะรดในบางปีมีมากจนล้นตลาด ส่งผลให้ราคาตกต่ำสร้างปัญหาให้กับชาวสวนสับปะรดไม่น้อยเลยค่ะ จึงได้มีการริเริ่มนำผลผลิตที่ได้มาแปรรูป เพื่อลดปัญหาดังกล่าว อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชาวสวนสับปะรดอีกด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเก่งอยู่หน้าที่ทำการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทุ่งเคล็ดค่ะ ซึ่งกลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้นะคะ ได้รวมตัวกันทำผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากสับปะรด สร้างรายได้แล้วก็ชื่อเสียงให้กับกลุ่มเป็นอันมากเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะยังได้รับการคัดสรรให้เป็น OTOP 5 ดาว การันตีทั้งรสชาติแล้วก็คุณภาพค่ะ
ตะลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึก ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจ ไปเติมชีวิตให้ชีวา ไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you.
แล้ววันนี้นะคะเก่งและรายการ Before You ก็ได้รับเกียรติจากน้องน้ำผู้ที่จะมาบอกเล่าความเป็นมาของกลุ่มแห่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นให้น้ำแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวภัทรประภาลาภอาภารัตน์ค่ะ ชื่อเล่นน้องน้ำนะคะ
น้ำคะแล้วกลุ่มนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
เกิดจากการรวมตัวของเกษตรกรชาวสาหร่ายนะคะ ได้รวมตัวกัน จัดตั้งขึ้นค่ะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ
แล้วตอนนี้กลุ่มนี้นี่มีสมาชิกประมาณกี่คนละคะ
มีเราจะแบ่งเป็น2ประเภทนะคะ คือประเภทแรกคือเป็นผู้ถือหุ้นนะคะ
ค่ะ
มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 60 คนค่ะ และส่วนที่2ก็คือผู้ที่มาแปรรูปผลิตแล้วก็ผลิตสินค้ากับเรานะคะจำนวนทั้งหมด
ค่ะ
32 คน ซึ่งสมาชิกทั้งหมดนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ใน ตำบลสาลายและในเขตอำเภอสำโรงยอดทั้งสิ้นค่ะ
สาลาไลนี่คือเป็นชื่อของอะไรคะ
เป็นชื่อของชุมชนของเราค่ะ
ก็เลยกลายมาเป็นชื่อของผลิตภัณฑ์สินค้าเราด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เองแล้วผลิตภัณฑ์ในแบรนด์สาลาไลของเราเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ได้มีการทำสับปะรดกวนขึ้นมาก่อนค่ะ
ค่ะ
ก็หลังจากนั้นนะคะเราก็ได้การได้ยอมรับจากตลาดนะคะ ก็เลยมีการทำผลิตภัณฑ์เนี่ยเพิ่มมากขึ้น ก็คือการนำสับปะรดกวนของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เอาไปคลุกพริกกับเกลือนะคะ เราก็จะได้สับปะรดหยี แล้วเราก็มีการนำสีผสมอาหารนะคะเข้ามาแต่งเติมนะคะ
อืม ค่ะ
ให้มีหลาย ๆ สี แล้วก็มีกลิ่นมีรสชาติที่เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เป็นเชอรี่หยีใบเตยประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อก็คือมีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างจะหลากหลายเลย
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของสาลาไลเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็อร่อยกว่าที่อื่น
ค่ะ ก็ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นสับปะรดนะคะ
ค่ะ
ทางเราเนี่ยจะกวนโดยที่ไม่ได้คั้นน้ำออกค่ะ ก็จะทำให้สับปะรดของเราเนี่ยนุ่มแล้วก็มีความหวานอมเปรี้ยวมากกว่าที่อื่นค่ะ
อ๋อค่ะ อืมโอ้โหฟังก็น่าทานแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมชมอยู่อยากจะหาซื้อนี่ซื้อได้จากที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็ตามจุดร้านของฝากทั่วๆไปนะคะ อย่างเช่นที่จังหวัดเพชรบุรีก็จะมีที่แม่กิมไลนะคะ
ค่ะ
ทุกสาขาค่ะ ก็จะมีของสินค้าของเรา
ค่ะแล้วอย่างนี้นี่ถ้าเกิดสมมติว่ามีคนสนใจอยากเข้ามาดูงานอยากมาดูวิธีการผลิตนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ติดต่อทาง พัฒนาชุมชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และสำนักงานเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เช่นกันค่ะ
ค่ะสุดท้ายแล้วอยากให้น้องน้ำเชิญชวนหน่อยถ้าเกิดคนที่ดูอยู่อยากมาดูงานจังเลยอะไรอย่างเงี้ยผู้เชิญชวนเขาหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ก็ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถมาติดต่อเราได้นะคะ จากที่บอกไปแล้วก็คือที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และสำนักงานเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ หรือจะมาที่ บ้านเราโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะก็โหได้ฟังข้อมูลไปนี่ได้กลิ่นไปด้วยได้ฟังข้อมูลไปด้วยตอนนี้เริ่มหิวแล้วล่ะค่ะแต่เหนือสิ่งอื่นใดอยากรู้จังเลยว่าเวลาเขาทำออกมาเนี่ยเขาทำยังไงมีขั้นตอนยังไง
ค่ะ
พาไปดูได้ไหมน้ำ
ได้ค่ะ
พากันตามมาเลยค่ะ เดิมทีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทุ่งเคล็ดได้นำผลผลิตจากสับปะรดที่ได้มาแปรรูปเป็นสับปะรดกวนโดยขอความรู้จากเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจากนั้นได้นำออกมาขายในชุมชนและฝากขายตามร้านขายของฝากต่างๆเรื่อยมาและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นจนปัจจุบันนี้ขนมปังชีสเค้กไส้สับปะรดได้กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์หลักของกลุ่มไปแล้วล่ะค่ะ นี่คือห้องอะไรอะคะ
เป็นห้องที่เราใช้เก็บวัตถุดิบนะคะ ในการที่เราจะบรรจุอะค่ะ
โอ
อันนี้ก็จะเป็นสับปะรดกวนที่เราจะนำมาป้ายเป็นชีสเค้กสับปะรดของเรานะคะ
้
อันนี้
ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วตรงนั้นนะคะ
อันนี้เป็นกล้วยกวนค่ะที่จะรอการบรรจุต่อไปนะคะ
เยอะมาก
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นสับปะรดหยีนะคะ ที่ได้บอกไปตั้งแต่ต้นคือการนำสับปะรดเนี่ยสับปะรดกวนเข้ามาคลุกกับพริกเกลือนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะมีเป็นมะขามกระเจี๊ยบนะคะ
ค่ะ
ค่ะทางนี้ก็เป็นลูกอมค่ะ เป็นลูกอมสับปะรดค่ะ
ทำไมเราถึงสต็อกของเยอะขนาดเนี้ยคะ
เพราะว่าเรามีออเดอร์ทุกวันนะคะ วันหนึ่งอย่างชีสเค้กไส้สับปะรดนะคะ
อืม ค่ะ
วันหนึ่งเราก็ทำประมาณ 2,000 ถึง 3,000 กล่องต่อวันนะคะ
2,000 ถึง 3,000กล่องต่อวันทุกวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่น่าต้องสต็อกของเยอะขนาดนี้
ใช่
อันนี้คือหลังจากเราเอาสับปะรดสดๆไปกวนวิธีการกวนนี่ทำยังไงคะถึงมาเป็นอย่างนี้
ค่ะ ใช่ ก็คือเอาสับปะรดนะคะแล้วก็ไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นำสับปะรดกวนที่ได้เนี่ยมาปรุงรส โดยเราก็จะมีส่วนผสมคือสับปะรดกวนแบะแซ
ค่ะ
น้ำตาล แล้วก็เกลือนะคะ แล้วเราก็นำมากวนให้เข้ากันนะคะ
อ๋อก็จะกลายมาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นไส้ของตัวชีสเค้กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำสับปะรดกวนเนี่ยที่เราได้ผลิตไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
มาป้ายกับตัวของขนมปังนะคะ คือขนมปังชีสเค้กเนี่ยค่ะ
อืมค่ะก็คือชีสเค้กคือชื่อขนมปังอยู่แล้วอ๋อค่ะ
ค่ะ ซึ่ง ใช่ค่ะ ก็โดยวิธีการนะคะ เราก็อันดับแรกก็คือต้องล้างมือสะอาดก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็นำถุงมือมาทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ
ค่ะ
ที่จะ นำมาทำ ชีสเค้กนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากเห็นพี่ๆสมาชิกกลุ่มแม่บ้านขยันกันขมักเขม้นแบบนี้แล้วเนี่ยเก่งเองก็เริ่มอยากลงมือทำแล้วละค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เก่งขอไปเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมาเนี่ยเก่งจะพาทุกคนไปทำชีสเค้กไส้สับปะรดกันค่ะ
ตลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึกให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจไปเติมชีวิตให้ชีวาไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you ตลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึกให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจไปเติมชีวิตให้ชีวาไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you.
สนับสนุนการเดินทางโดย ทิวมะพร้าวอ่าวปลารีสอร์ทโทร 032646277 0813718918
กลับเข้ามาอยู่ด้วยกันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ของรายการ Before You ค่ะ และอย่างที่สัญญากันไว้นะคะ ว่าเก่งจะพาทุกคนมาทำชีสเค้กไส้สับปะรดกัน ไม่รู้ว่าจะยากหรือเปล่างานนี้ต้องลองกันแล้วล่ะแต่น้ำพี่สังเกตเห็นสับปะรดกวนแบบนี้เนี่ยก่อนที่จะมาเป็นสับปะรดแบบนี้เขาต้องผ่านกรรมวิธีอะไรมาบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็จะมีการนำสับปะรดนะคะไปแปรรูปก่อนนะคะก็คือ
ค่ะ
เอาไปล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็สับให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เอาไปกวนนะคะโดยที่มีส่วนผสมก็คือสับปะรดกวนแบะแซ
ค่ะ
น้ำตาลเกลือนะคะแล้วก็กวนให้เข้าที่ค่ะ
อืม ค่ะ ล้างมือใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วแล้วยังไงต่อคะ
ค่ะเดี๋ยวขั้นตอนในการปั้นนะคะเดี๋ยวให้พี่ขวัญเป็นคนสาธิตแล้วกันค่ะ
โอเครบกวนพี่ขวัญด้วยนะคะ อ่ะต้องเริ่มยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เริ่มแรกนะคะก็นำชีสเค้กนะคะขึ้นมาก่อน
ค่ะ แล้วเวลาเราหยิบทำไมเห็นพี่เขาต้องหยิบแบบหลายๆแผ่นต่อๆกันนะคะ
ให้มันซ้อนๆกันไว้ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหักอะค่ะ
ขออนุญาตนะคะ อ่ะ ซ้อนกันไว้อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จากนั้นนะคะเอาไม้พายค่ะ
ค่ะ
ค่ะป้ายลงไปค่ะ
มันต้องเยอะหรือว่าปริมาณปกติแค่ไหนอะคะ
เราต้องคำนวณดูค่ะไม่ให้ไส้มันหนาเกินไปแล้วก็บางเกินไปอะค่ะเพราะว่ามันจะทำให้ ชีสเค้กเนี่ยมันดูหนามันก็ไม่น่าทานนะคะ
หนาไปไหมคะ หนาไปแล้ว <laughs> เอาออกได้ไหมอ่ะจึ๊บ
ค่ะ
แล้วไงต่อคะ
ไออันประกบค่ะ
ประกบ
ค่ะ
อุ้ยหักแล้ว <laughs> โอ้ยทำยากกว่าที่คิดนะคะ หักแล้วค่ะ ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร
ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึง
แล้วอย่างนี้ทำไงคะมันหักแล้วก็คือไม่ได้แล้ว
แม่เดี๋ยวเราซ่อนเอาค่ะ
อ๋อไปค่ะ อืมอร่อยค่ะ
ค่ะ
ทำอีกอันหนึ่งหักด้วยได้ไหมคะ อืมมันยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะตัวสับปะรดกวนอ่ะ
ค่ะ
อันนี้คือทำไมมันถึงต้องอุ่นนะคะเหตุผล
ก็เพื่อที่เวลาเราป้ายนะคะมันจะได้ไม่มันไม่หนืดเกินไปเราจะได้ป้ายง่ายขึ้นนะคะ
อืมแล้วประกบไงให้มันไม่แตกอะคะ
ค่อยๆกด ค่ะ
ได้แค่เนี้ยค่ะพี่ขวัญ มันเละ ทำไมทำออกมาแล้วไม่สวยเหมือนของพี่เขาเลย
บีบแรงเดี๋ยวแตกอีก
อ่าสวยงามสวยงามสวยงามมาก นี่ อันนี้แยกไว้นะคะของเก่ง มีอันเดียวนี่แหละที่ทำรอด และอันนี้คือปกติแล้วเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยทำได้ประมาณกี่กล่องต่อวันนะคะ
เราป้ายเป็นปี๊บอะค่ะ
อ๋อให้เป็นปี๊บเลยเหรอต่อคนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมคนหนึ่งก็คือหนึ่งปี๊บต่อวันเหรอคะหรือว่า
แล้วแต่ออเดอร์ค่ะ
อ๋อ อันนี้เยอะไปไหมคะหรือน้อยไป ประมาณนี้นะคะโอเค มันยากตรงนี้แหละค่ะ แล้วปกติถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เขามาดูงานก็คือเขาสามารถมาทำแบบนี้ได้ด้วยไหมคะ
ได้ค่ะได้
อืม
เยอะไปค่ะ <laughs> แบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ
ได้
ตะลุยไปดูให้มันลึกให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา
อร่อยนะ ไม่เคยกินแบบอุ่นๆเลย
ทุกแห่งทุกหนที่สนใจไปเติมชีวิตให้ชีวาไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you
หลังจากที่เราใส่ไส้เรียบร้อยประกบเป็นแผ่นนี้คือทานได้เลยใช่ไหมคะ
ยังค่ะเราต้องนำไปอบก่อนค่ะ
ทำไมต้องอบก่อนนะคะ
ก็เพื่อเป็นการยืดอายุให้สินค้าค่ะเพราะสินค้าของเราเนี่ยไม่ได้ใช้สารกันบูดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้วิธีการอบเนี่ยเพื่อได้ความชื้นให้กับสินค้าของเราเพื่อที่เราจะได้ยืด
ค่ะ ค่ะ
เวลาให้กับสินค้าของเราเนี่ยเพราะว่าเราได้มีการนำไปส่งต่อ หลายทอดอะค่ะ
อ๋อก็คือจะได้มีเวลาให้สินค้านี่ไปจนถึงมือผู้บริโภคนะคะแล้วก็มีเวลาให้ได้ทานกันอร่อยๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วสำหรับเวลาการอบเนี่ยเราใช้เวลานานแค่ไหนแล้วอุณหภูมิเนี่ยประมาณแค่ไหนคะ
ค่ะสำหรับอุณหภูมินะคะประมาณ 75-80 องศาค่ะ
ค่ะ
ส่วนเวลานะคะประมาณ2ชั่วโมงค่ะ
2 ชั่วโมงโอเคงั้นเราเริ่มอบกันเลยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใส่ให้ตรงแล้วค่ะพี่เก่ง ค่ะผม ค่ะ เยี่ยมค่ะ
หลังจากการอบนี่เป็นขั้นตอนของอะไรคะ
ค่ะแล้วก็จะเอาสินค้าของเราเนี่ยมาใส่บรรจุภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็นำสินค้ามาใส่กล่องได้เลยค่ะ
ต้องใส่กี่ชิ้นนะคะต่อกล่อง
ใส่จนเต็มกล่องอะค่ะพี่เก่ง
โอ้พี่เขาใส่เร็วมาก
แล้วแบบ
แล้วคือหลังจากขั้นตอนการใส่แล้วนี่เราต้องไปซีลต้องไปบรรจุภัณฑ์อะไรอีกไหมคะ
ค่ะเราก็จะต้องเอาไปซีลก่อน ค่ะ
อ๋อ แล้วปกติกล่องแบบนี้ค่ะเราขายกล่องละเท่าไหร่คะ
อันนี้เหรอคะกล่องนี้ขายอยู่25 บาทค่ะ
อืมไม่แพงเลยเนาะแล้วอย่างนี้นี่มีเป็นปี๊บด้วยปะคะ
ค่ะมีค่ะ
แล้วปี๊บหนึ่งนี่คือความจุเท่าไหร่อะคะ
ประมาณ6 กิโลอะค่ะกิโลนึงก็90 บาท ค่ะ
อ๋อโห6 กิโลก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึกให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา
ทำตามแบบพี่เขาป่ะเอาหลายๆอันมาประกบกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทุกแห่งทุกหนที่สนใจไปเติมชีวิตให้ชีวาไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you
แล้วขั้นตอนนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะคือการซีลนะคะเพื่อให้สินค้าเราเนี่ย
ค่ะ อืม
ดูมิดชิดอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีการติดสติกเกอร์ก็คือบอกว่าเป็นยี่ห้อของเรานะคะแล้วก็ติดวันผลิตวันหมดอายุจากนั้นก็นำแพ็คลงบรรจุภัณฑ์อีกครั้ง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเพื่อรอการจำหน่าย
อ๋อนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วของทุกกระบวนการเลย
ใช่ ค่ะ
ขายได้เลยโอ้โหสุดยอด
ใช่
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องน้ำด้วยนะคะที่มาทำให้เรารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของสาลาลัยมากขึ้นขอบคุณค่ะ แต่ว่านอกจากชีสเค้กไส้สับปะรดแล้วนะคะสาลาลัยเนี่ยก็ยังมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายเลยอย่างที่เราเห็นอยู่นี่นะคะโอ้โหไม่ว่าจะเป็นมีสับปะรดกวนนะคะแล้วก็มีชีสเค้กอย่างที่เราบอกไปรวมถึงผลไม้แปรรูปด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็มาลองชิมได้แต่ละอย่างเนี่ยอร่อยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของสาลาลัยทั้งอร่อยแล้วก็มีคุณภาพแบบนี้เนี่ยต้องรีบมาชิมแล้วล่ะค่ะแต่ความน่าสนใจของจังหวัดประจวบเนี่ยไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเก่งจะพาทุกคนไปชมรีสอร์ทสุดโรแมนติกที่บริเวณหาด300ยอดกันถ้าเกิดอยากรู้ว่าเป็นยังไงตามเก่งมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเก่งก็พาทุกคนมาอยู่ที่ทิวมะพร้าวอ่าวปราณรีสอร์ทค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของธรรมชาติค่ะ อยู่ท่ามกลางสวนมะพร้าวอบล้อมไปด้วยขุนเขา เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยค่ะ ทิวมะพร้าวอ่าวปราณรีสอร์ทแห่งนี้ออกแบบและตกแต่งภายในรีสอร์ทเน้นความโปร่งสบาย โทนสีขาวตัดกับโทนสีพาสเทลหวานๆสร้างบรรยากาศอันแสนโรแมนติกได้เป็นอย่างดีค่ะ ที่สำคัญยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ได้ใช้บริการกันอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นห้องพักของทิวมะพร้าวอ่าวปราณรีสอร์ทแห่งนี้ยังมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ที่เหมาะกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่ต้องการเข้าพักภายในรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ ซึ่งแต่ละห้องก็จะมีการออกแบบและตกแต่งได้อย่างลงตัว พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกที่เพียบพร้อม สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ตะลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึก ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจไปเติมชีวิตให้ชีวาไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you.
และหากว่าใครอยากสัมผัสบรรยากาศทะเลที่หาด300ยอดที่นี่เนี่ยก็มีจักรยานเอาไว้บริการทุกๆห้องเลยนะคะ ปั่นเพียงแค่ 200 เมตรก็ถึงชายทะเลแล้วล่ะค่ะ แบบนี้เนี่ยจะได้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเพิ่มสีสันในวันหยุดนะคะ น่าเสียดายนะคะที่วันนี้หมดเวลาของรายการ Before You แล้วค่ะ แต่หวังว่าการพามาเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครั้งนี้จะมอบสาระดีๆให้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ และถ้าเกิดใครมีข้อติชมก็สามารถส่งมาได้นะคะที่อีเมล beforeyou@psichannel.com รวมถึงดูพวกเราย้อนหลังได้ค่ะที่ youtube.com/beforeyoutv และไปร่วมกดไลค์กันได้ในแฟนเพจของเรา facebook.com/beforeyoutv ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทิวมะพร้าวอ่าวปานรีสอร์ทด้วยนะคะ รีสอร์ทหรูห้องพักสวยๆท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำกับเราในวันนี้ค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าเก่งจะพาทุกคนไปไหนเนี่ยต้องคอยติดตามเลยนะคะ แต่สำหรับสัปดาห์นี้เก่งขอปั่นจักรยานไปรับลมทะเลก่อนค่ะ ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ และเช่นเคยนะคะสำหรับกิจกรรมท้ายรายการค่ะ เรามีของที่ระลึกจากศาลาลัยมาฝาก 5 รางวัลสำหรับ 5 สายแรกที่โทรเข้ามาที่เบอร์ 0819186909 ค่ะ แล้วสำหรับกลุ่มนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะน้ำ
ก็เกิดจากการที่สับปะรดของเราเนี่ยค่ะได้มีราคาตกอะค่ะ
ตะลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึกให้คลื่นให้คึก
ก็เลย คนสมาชิกเนี่ยในชุมชน
ค่ะ
ท่องไปเพื่อศึกษา
เราก็เลย มีการรวมตัวกันนะคะเพื่อ
ค่ะ
ทุกแห่งทุกหนที่สนใจไปเติมชีวิตให้ชีวา
ที่จะนำสินค้า นำ
ขับเร็วหน่อยเก่งขับเร็วหน่อย
ดีๆ
เออออกแรงขาหน่อยเฮ้ย
ไปกับทริปนี้
เฮ้ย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 
For you.
ก้าวขาขึ้นแล้วเนี่ย